สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรวมยอดทุกคนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายอารมณ์นามกุลนินซาอยู่อำเภอสัตหีบครับ
ลุงอะไรนะฮะ
ลุงยุ้ย
ลุงยุ้ยนะ
ลุงยุ้ย
อืม
ลุงยุ้ยทำไมถึงไม่ใส่รองเท้ามาล่ะครับ
ก็คือว่าเราเกิดมานี่ไม่เคยใส่รองเท้าวะ
ฮะ
เนาะตั้งแต่เกิดมาไม่ใส่รองเท้าเลย
ไม่ใส่รองเท้าอะ
ไปโรงเรียนไปอะไรตอนเด็กๆโอ้โห
ไม่ใส่อะไม่ใส่ คนไม่ใส่รองเท้าเป็นยาชูกำลังนะจะบอกให้
จริงเออ
อ่า
จริง
โทษนะครับลุงยุ้ยอายุเท่าไหร่นะครับ
หกสิบหก
หกสิบหกโหยังแข็งแรงอยู่เลย
โอ้นี่แข็งแรงเลยนะ
ไม่ปวดไม่ไข้ครับ อาชีพชาวประมงมีอาชีพเสริมเก็บคนลอยน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บคนลอยน้ำ
ครับผม
คือถ้าหนูไปว่ายน้ำลอยๆอยู่ลุงเก็บขึ้นไหมคะ
คนเป็นไม่เก็บครับเก็บคนตายครับ
โอ
คนเป็นก็เอาครับคนเป็นเมื่อยังเด็กๆอายุที่สามสิบสี่เคยเก็บคนเป็นเมคือว่าช่วยชีวิตเข้ามาสองคน
้ อ๋อยอ
อ่า
ลุงถามศพแรกที่ลุงไปเก็บเนี่ย
เออเริ่มได้ไงฮะ
เริ่มได้ยังไงจากทางเจ้าที่บอกลุงหรือว่าลุงไปเจอหรือยังไงศพ
เออ
ไม่คือว่าคนเนี้ยตายในเรือคนตายเขาไม่ไว้เรือนานเขารีบจะเอาขึ้นฝั่ง
แรกเลย อ่า
เขาก็หาใครไม่ได้ไม่ได้ เขาก็มาหาเราก็เป็นนายแก่เรือเขาก็พูดว่ามึงกูว่าเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยแล้วว่าหากูหาใครไม่ได้เอาเอาก็เอาเราก็เขาเป็นเขาเป็นคนรวยเราเกรงใจเขาใช่ไหม
เออ
ผลที่สุดก็ไปเอา
คนคนเดียว
คนเดียว ก็เอาเรือออกไปเอามาถึง
กลัวผีไหมตอนตอนกลัวผีไหมกลัวผีไหม
กลัวกลัวมากเลยกลัวมากเลย
กลัวมากแต่ก็ไปเอามา
ตัวแรกเอาเพราะว่าเกรงใจตาแก่เขาไงเวลาเวลาเราเนี่ยเราไม่มีตังค์เราขอตังค์ใช้เอาให้ตังค์เขาเขาเป็นรุ่นพี่บอกขอตังค์ซื้ออะไรซื้อขนมกินหน่อยอะไรเงี้ยเขาเป็นรุ่นพี่เราเกรงใจ
เดี๋ยวไอ้เรื่องตังค์ไว้ก่อน
ไปก็กลัว
โอ้ยลุงยุ้ย
ไปก็กลัวแต่ความเกรงใจเขา
ยังเรียกคนอย่างนี้เรียก
เออ
คุยคุยไปต่อยหอยไง
เออเป็นคุ้งเป็นแควเลย
เป็นคุ้มแควไปพูดเก่งอย่างนี้แสดงว่าเมียสวยที่ท่าน่ะ
เออ
ไม่สวยแต่ว่าเร้าใจนะ
ฮะ
แล้วแล้วแล้วจนมาถึงวันนี้เก็บมากี่ศพแล้วคะ
ก็ประมาณเกือบสามร้อยแล้วลุงคุกคีก็อยู่พนี้มา สามสิบห้าปี
โอ้ แล้วทำไมยังทำอยู่
เหมือนว่า ถ้าไม่มีเรา เขาก็ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเขา
อืม
นะ คนตายนะตัวเขาอยู่ไหนวิญญาณเขาอยู่ที่นั่นเราก็ต้องเอาเขากลับบ้านไปผุดไปเกิดนะ
อืม
โอ้โห เป็นบุญเป็นกุศลนะพี่เนาะ
ใช่
คุณลุงคิดว่าจะทำไปอีกนานแค่ไหนคะ
จนกระทั่งหมุนเครื่องเรือไปติดนะเครื่องคูโบต้าก้าวแรง
อ๋อ
อ่า อ่า
อย่าบอกนะว่าลุงยุ้ยวันนี้ลุงมาโชว์การเก็บศพเนี่ยฮะ
อ่า
ไม่มี <laughs> นี่ไม่มีนะ
อ่ามีมีโชว์ครับ
ฮะ
อ๋อ
อ่าแล้วใครจะเป็นจะเป็นศพที่นี่ฮะ
ลุงยุ้ยครับ
ครับผม
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรครับ
ความฝันของลุงก็คืออยากได้เงินไปปลดหนี้ใช้หนี้เขาแล้วก็เอาเงินไปซ่อมเรือ
อืม
เป็นหนี้เขาเท่าไหร่อะลุง
เป็นหนี้เขาเจ็ดพัน
เจ็ดพันอะ
อ่า
เออมันก็เยอะสำหรับสำหรับลุงนะ
ใช่
ใช่แล้ว
เออใช่แล้ว เป็นหนี้เป็นหนี้เขาเจ็ดพันเอาเอาลุงวันนี้ขอให้โชคดีแล้วกันนะ
เอาวันนี้
ครับ
ค่ะ
ลุงยุ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนายครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากที่มารายการของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมีภารกิจมาท้าทายลุงนะครับ
ได้เลยครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาครับ
หืม
โจทย์สุดหิน
คืออะไรอ่ะ ห่อข้าวต้มมัดเหรอ
คุณลุงเชิญนั่งเลยครับ
โอ้โห
ท่านคณะกรรมการครับ
รวดเร็วมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ฮะลุงครับชีวิตเรามาเกี่ยวข้องกับข้าวต้มมัดได้ยังไงครับ
ก็ลุงก็ไปเจอแม่ค้าคนเขาทำแม่ขายข้าวต้มมัดเนี่ยตอนนั้นลุงยังไม่มีแฟนเขาบอกว่าต้องมัดข้าวต้มให้เก่งนะถึงจะได้ครับเป็นแฟนลุงก็พยายามพยายามจนกระทั่งว่ามัดข้าวต้มได้อะไรเงี้ย
อ่า แล้วตอนนี้ เป็นไงครับ
อยู่ด้วยกันปีฝ่าแล้วครับ
อ๋อ มนรักข้าวต้มมัด
อ่า
แฟนชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตุ้ม
อย่างนี้ได้ไหมครับอยากจะรู้ว่าลุงมัดเก่งแล้วก็สวยขนาดไหนช่วยทำให้เราดูสักคู่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ระวัง จับเวลาครับ นี่ใช้ตอกมัดนะครับ
เอาขาดเนี่ยเสียเวลาขาดเนี่ยนี่พอเนี้ยแม่
เอาขาดเลยเอาโอ้ยต่อลุงต่อเร็ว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 ครับเร็วครับ
เสียเวลาข้อนี้ละ เนี่ย กลัวกลัวต่อขาดอย่างเดียวเสียเวลาอ่า
เดี๋ยวเขาไม่รับรักเรานะลุงนะ
อ่าเสียเวลากลัวต่อขาดอย่างเดียวนะ
เออเออเอาต่อลุงเอา
เออต่อขาดอีก
บ่นบ่นบ่น
แค่บ่นอะไร
บ่นบ่น
แค่บ่นอะไร
ต่อขาดอีกเสียเวลาจริง
ปันนี่นะเนี่ย เออ
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่นี่เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่คือสมบูรณ์หนึ่งคู่ทีมงานครับเราลองจับเวลาใช่ไหมครับ
ตอกขาดด้วยตอกอ่า
ยี่สิบห้าวินาที
ถ้าตอกไม่ขาดจะเร็วกว่านี้หน่อยครับ
ครับผม
ไม่เจอ
ยี่สิบห้าวินาทีนะครับ
อ่า
ถ้าสี่คู่เนี่ยลุงอยากขอเวลาเท่าไหร่
สี่ห้า สี่คู่ นาทีครึ่งได้ไหม
นาทีครึ่งคือเก้าสิบวิ
อ่า
คิดว่าทำได้
ได้
เก้าสิบวินะ
อ่าสี่คู่
งั้นเราขอท้าด้วยโจทย์ที่ลุงต้องการนี่นะครับสี่คู่เก้าสิบวิระวังต่อขาดนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ลุงเลือกต่อก่อนเลือกต่อก่อนอ่ะ
อ่า อ่า
พร้อมนะ
อ่า พร้อม
ก่อนทำลุงขอกำลังใจจากคนรักเราก่อนดีไหม เวลาเราเรียกเขาเราเรียกว่าอะไรครับ
คุณหญิง
คุณหญิงเหรอฮะ
อ่าคุณหญิงให้กำลังใจด้วยนะเออ
โอ้โห เรียกภรรยาว่าคุณหญิงอขอกำลังใจจากเขาครับเชิญเลยครับ
เนี่ย คุณหญิงครับให้กำลังใจพี่ด้วยนะ
กำลังใจมาเต็ม
อืม
กำลังใจมาเต็ม พร้อมครับ
พร้อมครับ
เวลาเก้าสิบวินาทีสี่คู่นะครับพร้อม จับเวลาครับ สี่คู่นะครับ
ครับ
ระวังต่อขาดนะลุงนะ คุณหญิงให้กำลังใจช่วยอยู่ ผ่านไปแล้วสิบวิครับ คู่แรก
แกทำเวลาเหมือนให้ชั่วโมงอะ
หนึ่งคู่แล้วครับ
ตอนนี้เวลาโอเคเวลาโอเคยี่สิบวิต่อชิ้น
คู่ที่สองครับ เหลือหกสิบวินาทีครับ
เอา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 
ใจเย็นลุง เหลือ เหลือห้าสิบวินาทีแล้วครับ
อุ้ยลุง
คู่สุดท้ายครับ เหลือสามสิบวินาทีครับ
ทันแหละทันแหละทันแหละนะนะ
สบายสบายลุงสบายสบาย ลุงครับเวลาเหลือซ่อมอันนี้ครับ เวลาเหลือประมาณสิบวินาทีนิดๆครับ อุ้ยอุ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวผมให้ กรรมการที่ผมเชิญมาตัดสินก่อนว่าที่ลุงมัดเนี่ย ถือว่าผ่านไหม
ครับผม
ชิ้นแรกผ่านไหมลุง
ผ่าน
ชิ้นที่สองผ่านไหมลุง
ผ่าน
ชิ้นที่สามผ่านไหมลุง
ผ่าน
ลุงครับชิ้นนี้มันมันมัดแปลกๆลุงว่าผ่านไหมครับ
ไม่ผ่านแต่ว่าถือว่าผ่านไม่ค่อยแข็งแรง
โอเคครับเดี๋ยวผมมีโจทย์ต่อไปนี่เกี่ยวเนื่องกับความสามารถของลุงยุ้ยเต็มๆเลยครับเรียนเชิญด้านนี้ครับด้านนี้ครับ ไปยืนข้างโตเลยครับ
คนเดี๋ยว
ลุงรู้ไหมคนไหนโต
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นี่ คนนี้ชื่อโต
คนนี้รู้จักเด
อาโต เนี่ยคนนี้ชื่อเท่งอยู่ หม่ำเท่งฮะ
คนนี้ชื่อเท่งครับ
เอาคนนี้ชื่อ ดังจริงดังจริงดังจริง กลุ่มเป้าหมายเลย
อายุคงใกล้เคียงดูรายการดูอะไร
เดี๋ยว ลุงปีนี้เท่าไหร่นะ
หกสิบหกเอง
หกสิบหก
ครับ
พี่ซุปผมขนาดนั้นเลยพี่
ทำลายจิตใจกรรมการเราเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ภารกิจครับ
ครับผม ครับ
ผมจะพาไปชมวิถีชีวิตของลุงยุ้ยครับ ทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ นี่คือตำบลแสมสารสัตหีบชลบุรีครับ นี่คือที่ที่ลุงทำงานถูกไหมครับ
ใช่ครับ
วันนั้นทีมงานเราจัดชุดใหญ่ครับมีกล้องใต้น้ำนะครับมีทีมงานนักประดาน้ำครับ เพื่อไปตามเก็บการทำงานของลุงใต้น้ำครับแน่นอนครับเรามีทีมพยาบาลและทีมกู้ชีพด้วยครับเพื่อความปลอดภัยครับมีเครื่อง เอ อี ดี ด้วยนะครับ และพระเอกของเรามาแล้วครับโอ้โห อย่างเท่อย่างเท่
เนี่ย
นี่โบกไม้โบกมือครับ นี่เราจำลองวิถีการทำงานของลุงนะครับนี่คือนักประดาน้ำนะครับ จะลงไปช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยครับ นี่เขาอุปกรณ์จัดเต็มนะครับ นี่เรากำลังจำลองบางสิ่งครับ ทีมงานนำเอาถังปูนครับ แล้วก็มีทุ่นห้อยอยู่ครับ ไปวางที่ความลึกประมาณห้าเมตรครับ อุปกรณ์ที่ลุงกำลังจะใส่คืออะไรครับ
แว่นนะแว่นสมัยนู้นที่ลุงทำส่วนมากไอ้เครื่องมนุษย์กบจะไม่ค่อยมีจะเป็นสายยางแล้วจะมีจะจะมีเครื่องปั่นอัดลมเข้าถังครับ
ครับ ไอ้ลมที่อัดนี่คือลมอะไรครับออกซิเจนเหรอครับหรือ
ออกซิเจนนะที่ว่าผ่านจากสายยางแล้วก็ออกจากแว่นนะครับ
อ๋อ ครับ แล้วเราก็ดำลงไป
ดำลงไปนะ
เรามาดูกันว่าลุงทำงานยังไงนะครับ ทุ่นนี้คือสมมติสถานการณ์ว่าเป็นสิ่งที่ต้องนำขึ้นมาครับ ลุงก็ดำลงไปครับ
ครับ
นี่คือภาพใต้น้ำนะครับที่ความลึกจุดนั้นประมาณห้าเมตรครับ เอ่อที่มือขวานั่นคือ มีดใช่ไหมครับ
มีดครับ
ครับเพราะว่าต้องไปตัดทุ่นขึ้นมาครับ
ครับผม
นี่คือการจำลองนะครับ
ครับ
ลุงหายใจคล่องใช่ไหมครับตอนนั้น
คล่องครับ
คือคือเหมือนอยู่บนบกไหมครับ
ฮะ เหมือนอยู่บนบกครับ
อ๋อก็คือจะมีอากาศส่งลงมาเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ไอ้ตัวสายยางนี่ยาวเท่าไหร่ครับลุง
สายยางยาวประมาณสักก็ ห้าสิบเมตรครับ
โอ้ห้าสิบเมตรนะครับ
ลุงยุ้ย ดำน้ำลึกสุดกี่เมตร
ปั๊มนะสี่สิบเมตรลงได้ยี่สิบวางอะ
โอ
ลงได้ตอนนั้นลุงยังห้นุ่มแล้ว
แล้วถ้าไม่มีถังลุงเคยดำลึกสุดเท่าไหร่
ถ้าว่ายังหนุ่มๆนี่คือว่าไงห้าสิบเมตรห้าวานะ
ครับครับ
ห้าวานี่ลุงอย่างสบายเลย
สบายเลย
เออ
และตอนนี้ขอเข้าสู่ภารกิจที่เราท้าลุงยุ้ยครับทีมงานครับขอภารกิจแรกครับ เรามีทุ่นสามทุ่นครับ ทีมงานทยอยส่งให้นักประดาน้ำครับ โจทย์นี้เราท้าลุงครับ ดำลงไปใต้น้ำ ตัดทุ่นสามทุ่นโดยไม่มีเครื่องช่วยหายใจครับ ต้องทำสิ่งนี้ภายในลมหายใจเดียวครับ
ก็คือลงทีเดียวเลย
ลงทีเดียวและต้องตัดให้ได้สามทุ่น
ตาเปล่าด้วย
ไม่มี ตาเปล่าด้วยเออตาเปล่าด้วย
ทำได้เปล่าตาเปล่าไม่ต้องใส่แว่น
เออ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  ท่านผู้ชมครับกำลังใจให้ลุงยุ้ยนะครับ ชมกันต่อครับ นักประดาน้ำนำทุ่นลงไปวางครับ ลมหายใจเดียวครับตอนนี้ทีมงานบอกว่า เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วจะมีเวลาบอกด้วยนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับลงไปแล้วครับ
ตาเปล่าเลยเหรอ
ลองกั้นดูไหมลองกั้นดูไหม
นี่คือตาเปล่าครับน้ำเค็มครับ
ว่าได้ไหม
ลุงยุ้ยแสบตาไหมครับ
ถ้าดำแรกๆไม่แสบถ้านานแสบครับ
นี่ไปแล้วครับทุ่นแรกครับ ทุ่นแรกได้แล้วครับ ลอยขึ้นเหนือน้ำครับ เหลืออีกสองทุ่นครับ ตอนนี้กั้นหายใจไปแล้วยี่สิบกว่าวินะครับ ทุ่นสองมาแล้วครับ และทุ่นที่สามนะครับต้องรีบตัดนะครับลมหายใจเหลือน้อยครับ ดูลีลาครับแม่
อันนั้นจุ้ยคือว่ากำลังเอายังมีเออจุ้ยให้ดูด้วยนะกำลังยังมีนั่งเลยคือว่ากำลังเรายังมี
เอ้ ย จุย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  มีจุยมีจุย
กำลังอึดเรายังมี
นี่นี่
คือว่ากำลังอึดเรายังมีไง
โอ้นี่โชว์โชว์
โอ้โห
ลมเหลือลมเหลือลมเหลือเหลือ
โอ้โห
โอ้โหกั้นหายใจได้ สี่สิบเก้าจุดศูนย์แปด วินาทีครับ โอ้โห ลุงยุ้ยครับ
ครับ
นี่คือ สี่สิบเก้าจุดศูนย์แปด วินาทีสมัยหนุ่มที่สุดแข็งแรงที่สุดเคยกลั้นดำน้ำได้นานขนาดไหนครับ
นาทีฝ่าครับ
นาทีกว่า
นานาทีฝ่าครับ
ปอดดีมาก
นี่คือโจทย์แรกนะครับโจทย์ต่อไปยากกว่านี้ครับ ทีมงานครับขอโจทย์ต่อไปครับ
อะไรโอ้ย
โจทย์นี้เรามีแท่งปูนครับ
นี่ นี่คือเหล็กอะ
แท่งปูนครับ
โหทิ้งลงไปอย่างนี้
ทิ้งแท่งปูนลงไปครับเพราะว่าแท่งปูนนี้ จะนำไปใช้บางอย่างครับ แท่งปูนนี้ลุงก็งงนะมีลุงงงนะครับสักครู่ครับสักครู่ครับลุงวันนั้นเห็นแท่งปูนแล้วงงไหม
งงเหมือนกันครับ
เอ๊ะเอามาทำอะไรตอนนั้นคิดคิดว่าอะไรครับลุง
อ่า เดาไม่ได้
งั้นดูต่อเลยครับ
ครับ
เราจำลองเหตุการณ์ครับว่าถ้ามีร่างติดอยู่ที่ด้านล่างบางทีมีเรือทับอยู่มีบางอย่างหนักๆทับอยู่เนี่ย ลุงจะสามารถนำร่างนี้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำได้หรือไม่ นี่โจทย์ของเรานะครับมีแท่งปูนหนักๆสามแท่งครับ
โอ้ยปูนสามแท่ง
วางทับอยู่ครับ
สามอันน่ะหนักมากนะ
ครับหนักก็ต้องใช้สองคนนะครับ
อ่าหนักฮะ
ใช้สองคนครับโจทย์นี้นะครับเราท้าทายลุงยุ้ยว่าต้องนำร่างขึ้นมาเหนือผิวน้ำส่วนหนึ่งส่วนใดก็ได้ต้องเหนือผิวน้ำทำสิ่งนี้ภายในเวลา หนึ่งร้อยวินาทีครับ แล้วในใจเราคิดว่าเราจะทำสิ่งนี้เพื่อใคร
เราก็ทำสิ่งนี้คือว่าเพื่อว่าตัวเราแล้วก็เพื่อลูกเมียเราฮะ
ครับ ครับลูกเมียเราคือใครนะ
ยายตุ้ม
ยายตุ้มนี่บอกยายตุ้มนี่พูดพูดพูดกับยายตุ้มหน่อยยายตุ้มยายตุ้มจ๋า
ยายตุ้มยายตุ้ม ยายตุ้มยายตุ้มจ๋าเมียจ้าเมียจ๋า ให้กำลังใจพี่ด้วยนะ
อ่า
ถ้าพี่ทำได้ให้รางวัลพี่ด้วยนะ
เออ อ้อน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  โจทย์นี้คือท้าที่หนึ่งร้อยวินาทีนะครับ พร้อมนะครับทีมงานครับชมต่อเลยครับ
อ๋อไม่ใส่ไม่ใส่ปั๊มเลย
ร่างต้องลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะครับส่วนหนึ่งส่วนใดก็ได้ครับ ไปแล้วครับ เวลาถอยหลังไปเรื่อยๆครับ เห็นร่างนะครับ
โอ้นี่ตาเปล่า
หนักมากครับปูนนี่หนักมากครับ
ตาเปล่าแบบไม่ใส่ปั๊มด้วย
ตอนนี้ลุงทำอะไรครับเนี่ย
มัดขาก่อนครับเพราะว่าเราเราเคยทำเวลาเรามัดเสร็จแล้วเวลาเราจะขึ้นจากเรือเราก็เอาขึ้นเรือแล้วก็ดึงเขาขึ้นมาครับ
อ๋อ ครับ
อ่ามัดแล้วมัดเสร็จแล้วนี่ก็เอาของทับลง
โอ้ยยก
ตัวหุ่นนั่นก็มีน้ำหนักนะครับ
หนักก็ดึงขึ้นเรือคนเดียวฮะหนักมากเลยครับ
หุ่นมีน้ำหนักนะครับเป็นหุ่น หุ่นตันครับ
อ่าดึงขึ้นเรือคนเดียวไม่ไหว
คือตอนนี้แค่ผูกเชือกยังไม่จบนะครับ
อ่า
ต้องขึ้นไปดึงเชือกครับเพื่อนำร่างขึ้นมาครับ เวลาผ่านไปเรื่อยๆครับ เวลาผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับเหลือห้าสิบวินาทีครับ จังหวะนี้ขึ้นมาบนเรือครับ ต้องดึงครับ โอ้โหเวลาไปเรื่อยๆครับ เวลาไปเรื่อยๆครับเหลือสามสิบวินาทีครับ แต่ยังไม่เห็นวี่แววนะครับเอาเห็นแล้วครับเห็นขาแล้วครับ เห็นขาแล้วครับ
หนักมากนะนะลุงดึงคนเดียวอ่ะ
เอาลุง ไหวไหมลุงโอ้ยลุงพักแล้วครับ
อ่าหนัก
ใช้ใช้เท้าช่วยช่วยดันนะครับ
อ่านะนะลุงมีรัก
เวลาเหลือประมาณสิบวินาที เก้า โอ้โห สุดยอดครับลุงยุ้ยครับสุดยอดครับ
โอ้
ทางคณะกรรมการครับวันนี้ได้เห็นความสามารถของลุงยุ้ยรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
สิ่งที่หนูเห็นคือคุณลุงเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยอะมีเสน่ห์ใครอยู่ใกล้ก็ต้องก็ต้องหลงรักแหละ
ครับ
แล้วก็ยังแข็งแรงสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือความแข็งแรงของลุงเนี่ยเอาไปช่วยเหลือคนอื่นมันเป็นบุญมากๆเลยนะคะง้อนึกถึงคนที่ เขาตามหาคนของเขาเนี่ย หาไม่เจอนะเจอดีกว่าต่อให้จะเป็นศพหรืออะไรเขาก็ยังจะเอาไปทำพิธีกรรมของเขาได้เป็นการส่งต่อทางความรู้สึกของผู้อยู่ได้แน่นอน
ครับ
สิ่งที่ลุงทำมันมันเสียสละมากยิ่งใหญ่มากค่ะขออนุโมทนานะคะในสิ่งที่ลุงทำนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
ทางคณะกรรมการครับความฝันของลุงยุ้ยวันนี้คืออยากมาขอปลดหนี้ครับเป็นหนี้มาแล้วสองปีครับ ทุกร้อนใจมากเป็นหนี้อยู่ เจ็ดพัน บาทครับทั้งสามท่านครับ
เจ็ดพันพวกเราเนาะเออแกก็ขอแค่นี้อ่ะ
อ่ะ
อืมอ่ะ
ถ้าขอแค่นี้เราก็
ผ่านครับ
ผ่านครับ ขอบคุณครับ
ลุงยุ้ยครับ
อ่ะ
ผมแจ้งเรื่องความสามารถ ความมหัศจรรย์และความฝันของลุงไปที่ผู้ใหญ่
ครับ
คิงเพาเวอร์ แล้วว่าลุงทุกข์ใจมากกับหนี้สองปีนี้
อืม
เจ็ดพัน บาท
อ่า
ทาง King Power บอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับ
อ่า
นับจากวันนี้เป็นต้นไปลุงยุ้ยไม่มีหนี้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ แต่จริงๆทาง King Power เขาตั้งใจจะให้ลุงเพิ่มเติมนะแต่เมื่อสักครู่ลุงบอกว่าลุงก็อยากรับแค่ เจ็ดพัน
อ่าทีนี้
ก็ดังนั้นก็
ก็ อยากได้ว่าถ้า คือว่าเรือนะจะขึ้นทำนะไม่ได้ว่าไอ้เงินใช้หนี้ขบวนก็เดี๋ยวต่อไปก็
เดี๋ยวเอาไงแน่ลุงตกลงเอาเอา เจ็ดพัน หรือเขาเขาถ้าเกิดให้เพิ่มได้ไหมลุง
ถ้าให้เพิ่มแล้วลุงก็จะเอาเรือขึ้นทำครับเพราะเรือมันจะไม่ไหว
อ๋อ
เรือมันจะไม่ไหว
ครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตให้มากกว่าที่ขอได้ไหมครับ
นะ
ลุงขอ เจ็ดพัน ใช่ไหม
นะครับ
คือปลดหนี้เนี่ย เจ็ดพัน
ครับ
แล้วแถมเติมให้ลุงไปบูรณะรักษาเรือให้สมบูรณ์
ครับ
ให้เพิ่มอีก สามหมื่นสามพัน บาท
ขอบคุณมากครับ ลุงดีใจมากดีใจมาก
ทั้งหมดวันนี้นะครับมอบให้ลุงด้วยความเต็มใจ
อ่ะ ลุงดีใจมากครับ
จาก King Power สี่หมื่น บาทครับ
ลุงเป็นจริงแล้วครับ
ครับครับครับ
ลุงเป็นจริงแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ถ้าได้เงินก้อนนี้ลุงจะไปทำเรือให้มันดีเลยแล้วว่ามีรายการคนเสียชีวิตต่อไปลุงก็จะทำหน้าที่ของลุงต่อไปจนกระทั่งว่าลุงหมดแรง
ครับ อัจฉริยะเกินร้อยชาวเลของเรานะครับลุงยุ้ยครับขอบพระคุณมากครับลุงครับ
ครับ
ไม่เป็นนี่แล้วนะลุงนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับ ลุงรู้สึกว่าดีใจยังไง ดีใจมากๆที่ได้ปลดหนี้ปลดสิน ที่ไปซ่อมเรือแล้วยังแถมมีเหลืออีกเอาไปฝากธนาคารไว้อีตอนที่ว่าจำเป็นเราก็ เอามาใช้ที่ของที่จำเป็น ดีใจมากๆลุงดีใจมากๆเลย ขอบคุณครับอืม
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super หนึ่งร้อย ครับ